มีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ
ไม่มี
อ๋อ
ตามสบาย ผมไม่ใช่คนคุมงาน ผมเชื่อว่าคุณไม่อู้หรอก ไม่ต้องจับตาดูหรอกนะ ผมไม่อู้อยู่แล้วอะ
ฉันไม่สนใจนายหรอก ฉันเป็นแบบนั้นเหรอคะ
ผู้ช่วยหลินแนะนำมา ผมไม่ดื่ม คุณชิมดูสิ
ขอบคุณค่ะผอ.
โรงพยาบาลอันซิง ลู่เจ้าซี
เข้ามาได้
ที่คุณสั่งไว้ อิตาเลียนเอสเปรสโซ่ค่ะ ใส่นมไม่ใส่น้ำตาล เชิญค่ะ มีปัญหาอะไรเหรอคะ
ในห้องมีชุดแก้วแค่ชุดนี้เหรอ
เปล่าค่ะ
แล้วนั่นแหละปัญหา
ฉันทำผิดเหรอคะ
เพราะคุณไม่ถาม ในห้องมีชุดแก้วสีดำล้วนที่ผมใช้ประจำ คราวหน้าอย่าลืมแยกออกด้วย
โอเคค่ะ เข้าใจแล้ว
การเป็นผู้ช่วยดูเหมือนไม่ต้องใช้ทักษะพิเศษอะไร แต่คุณต้องคิดให้รอบคอบมากพอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันหลังคุณต้องติดต่อกับผู้บริหารคนอื่นนอกจากผม ก่อนจะทำอะไร คุณต้องแน่ใจก่อนว่าทุกอย่างถูกต้อง คุณจะมองข้ามทุกอย่างไม่ได้ เหมือนที่คุณคิดเหมารวมว่าทุกคนดื่มนมสดได้ และไม่ได้แพ้นม ใช่ไหม
ค่ะ ต่อไปฉันจะระวัง